นะ
เข้ามาหลายวัดหลายอย่าง
ซึ่งยารักษาโรค
เกิดชาติหน้าเกิดใหม่เกิดได้เหมือนกันเพราะมารดาเนี่ยบางทีเรามีพระประจำวันเกิดเราเออดูแลเราเนาะ เออต้อง มันก็จะได้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เกิดตัวเล็กตัวน้อย
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
อ๋อไหนแล้ววันพุธ
สาธุ
วันพุธมีกำลังสิบเจ็ด
โยมมาประเคนได้เลยนะ
อ่า อ่ามีกำลังสิบเจ็ด
โยมประเคนให้ทุกรูปเลยนะ
อันนี้วันพฤหัสตามสมาธิมีกำลังสิบเก้านี่นี่ดูอ่า ใส่ครบเราใส่วันให้ครบก่อนทีนี้เราจะใส่วันอื่นไปทีหนึ่ง เกินได้ไหมที่ดีอ่า บุญมีจะเพิ่มจะพูน
ให้โยมตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำยะถาวาริวหาปุรา
นี่วันเสาร์มีกำลังสิบนะครับ สิบเก้า บุญลูกอธิษฐานลูกจะได้เกิดต่อแห่งปัญญาบารมีนะลูกนะ โอ้ เห็นไหมเจริญยิ่งทุกสิ่งวิชาการ อย่าทะเลาะแย่งน้ำทำนากันพระองค์บอกเอางี้ดีกว่า ปีนี้พระญาตินี้ทำแบ่งกันกิน ปีนี้พระญาตินี้ทำแบ่งกันกินมันรู้สึกว่าจะจะเมตตา ทางพุทธไสยาสน์แต่เขาเรียกว่าบรรทมแบบราชสีห์ ราชสีห์นี่เวลาเขานอนเท้าก็จะเสมอไปหล่นเลยถ้าเขาตื่นมาเท้าหล่นมันจะไปออกไปหากิน นี่ราชสีห์เขามีสัญญาที่ชอบงานมากที่สุดใครจะพูดอะไรจะไม่เชื่อ งานที่สุด ให้พี่น้องได้ วันพฤหัสท่านพระองค์สมาธิพระองค์ได้ทรงตรัสรู้ได้นั่งสมาธิ เลิกงามแม่ดอกไม้
วา ทานติอายุวันโน
โพเงินโพทองโพพ่อโพแม่โพพุทธโพพระ
สุขัง ภา ลังโยมจงมีความสุขความเจริญนะ
แล้วก็คุณ พ่ออะไรจะพุทโธคุณแม่ที่จบเพราะอะไรเพราะ
ช้อปปี้
เราไม่ตั้งอะไรนะ
แอปทันทีนะบุญเนี่ยทาน ครั้งสุดท้ายที่ท่านได้ทำบุญให้ตัวเองนะน้องๆสาวๆก็บอกอยากได้ไก่เอาไก่ต่ออยากได้ช้างเอาช้างต่ออยากได้หมาเอาหมาต่อ อยากได้คนหล่อก็แค่แจกเบอร์โทรพุ่งไปเลย แจกผมไปเลยเลย เออเบอร์โทรแจกไปเลยเลย เดี๋ยวก็เจอ นี่ครับมาเลย เออ ว่าเราแขวนกฐินทางนี้เขาเดินมุมทางนู้นเดี๋ยวเราเดินสายกฐินไปแขวนทางนู้นมันก็เดินลอดทางนี้อีกแหละ ตามสบาย นะอย่าลืมไปซื้อข้าวหลาม ทุบกันด้วยนะครับข้าวหลามทับสเกมีร้านเดียวในงาน ติดกับร้านข้าวหลามก็เป็นร้านน้ำชาชง น้ำชา ชาร้อน
อันนี้ก็เป็นพลังเติมให้แสงสิว่างต่อพลังของชีวิตในโลกแรก
อิมาน คีรานะเภสัชชาน
ช่วงให้เหมือนสุริยาและจันทรา
ิ สังฆทานานิ สาปาริวารานิ
ถ้าใส่ได้วันเกิด
ปาฏิคันหาตุ
ติดตามแล้วก็เติมแรงเติมพลังให้แสงสว่าง
อัมหากัง ทีครตัง
ของชีวิต
หิตายะ
จะในลูกจะได้เกิดเกิดแต่แสงสว่างในเวลาละเลิกนะลูกนะ
สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ปู่จาตรีเลยก็ปู่ไม่
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ลงมา
ขอน้อมถวาย
ปู่ย่ายังไม่ได้